อาการที่ผมตั้งปฏิฐานกับพี่น้องเลยนะครับ ว่าผมจะรักษาคุณภาพยาแผนว่างหรือยาหมอว่าง เอาไว้เปรียบเสมือนเกลือที่รักษาความเค็ม ครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้อง ให้ความไว้วางใจ ให้ความเชื่อมั่น พี่น้องให้ความเชื่อถือนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากถ้าพี่น้องเป็นโรค สิ่งหนึ่งสิ่งใดพี่น้องก้าวมาปรึกษา พี่น้องมีปัญหาเกี่ยวกับโรคมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ พี่น้องก้าวมาพูดคุย กับ ก้าวมาพูดคุยก้าวมาปรึกษา โอกาสดีก็พี่น้องนะครับ โอกาสดีๆผมบอกแล้ว พี่น้องไม่ได้เสียหลาย พี่น้องไม่ได้ขาดทุนใดๆ พี่น้องมีแต่ว่าพี่น้องได้เป็นกำไรของชีวิตนะครับ แต่เมื่อมาคุยกับผมมาผมบอกให้ กับกำไรของชีวิตทางด้านสุขภาพ เชิญนะพี่น้องเชิญ ครับ ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องที่ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ก็กราบเรียนเชิญนะครับ พี่น้องที่ทรงเกียรติทุกคน ก็กราบเรียนเชิญ กับ พี่น้องที่มาตลาดทุกท่านนะครับ ให้เข้ามาปรึกษา เข้ามาปรึกษา